ข้อ 19 ลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ infinity เศษก้อนนี้นะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ x กำลัง2กับ 4x กำลัง4มันเป็น 2 ตัวนี้ได้ยังไง แล้วก็ตัวส่วนก็คือ x กำลัง2เพราะฉะนั้นหลักการก็เขียนคำว่าลิมิตออกมาก่อน x เข้าใกล้ ลบ infinity คำว่า x กำลัง2คือกำลังสูงสุดเขียนออกมานะครับ และก้อนนี้นะครับครูทำให้มองเห็นชัดก่อนนะครับคำว่า 4x กำลัง4ถอดรูทออกมาได้เท่าไหร่ครับคำว่า4ถอดได้เท่าไหร่2ไหม2 x กำลัง4ถอดได้เท่าไหร่ x กำลัง2ไหม มองออกว่าถ้าใครมองไม่ออกดูตรงนี้นะ ขีดยาวเลยนะ4ก็คือ2คูณ2คูณ x กี่ครั้ง4ครั้งใช่ไหม ใช่ป่ะเหมือนกัน2ตัวดึงออกมาตัวหนึ่งเหมือนกัน2ตัวดึงออกมาตัวหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน2ตัวดึงออกมาตัวหนึ่งแสดงว่าตรงนี้ก็คือ 2x กำลังเท่าไหร่2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลบ 2x กำลัง2ส่วนตัวข้างล่าง ก็คือ x กำลัง2ถามว่าตัวข้างบนกับตัวนี้มันตัดกันได้ไหม ได้ป่ะ ยังไม่ได้ หนูทำรวบตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนลูก เพราะฉะนั้น ก้อนนี้ก็จะเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้อะไร ลบ infinity สองก้อนนี้รวมกันได้อะไรครับ อันนี้1อันนี้ลบ2ติดลบอะไร ติดลบ x กำลัง2ส่วนข้างล่าง ก็ได้เลยครับ x กำลัง2ตัดทอนกันได้ยัง ได้แล้ว ก็จะเหลือลิมิตของอะไรครับ ลิมิต x เข้าใกล้ ลบ infinity ของลบ1นะครับซึ่ง ก้อนนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ เท่ากับลบ1คือค่าคงที่นั่นเอง โอเคนะ ต่อไปข้อ 20 ข้อ 20 นักศึกษาเขียนคำว่าลิมิตออกมาก่อน x เข้าใกล้ infinity นะครับเข้าใกล้ infinity กำลังสูงสุดก็คือ 7x กำลัง3แล้วก็ลบ x กำลัง3ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เอากำลังสูงสุดมาของแต่ละพจน์ กำลัง3เหมือนกันตัวนี้บวกด้วยลบ x ยกกำลังเท่าไหร่3ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย 2x กำลัง 3 บวกด้วย 5x กำลังเท่าไหร่ 3 เพราะฉะนั้น รวมตรงนี้ออกมาให้ได้เรียบร้อยก่อน รวมตรงนี้ออกมากำลังเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้น x เข้าใกล้ infinity สองก้อนนี้ อันนี้ 7 อันนี้ 1 ลบ 1 7 เอาออกซะลบ 1 เหลือ 6 x กำลังเท่าไหร่ กำลัง 3 ส่วนข้างล่างรวมกันได้เท่าไหร่ครับ 7x กำลัง 3 ตัดกันทิ้งได้ไหม ได้ แสดงว่าเหลืออะไรลูก6 ส่วน 7 ก็คือลิมิต x เข้าใกล้ infinity ของเศษ 6 ส่วน 7 นั่นหมายความว่าข้อนี้ตอบอะไร6 ส่วน 7 พอได้เนาะ